สวัสดีครับ ผมโอ๊ต พาเที่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้มาอยู่ที่วัด โพนโป่งนะครับ ตำบลเวียงคุก จังหวัด หนองคายนะครับ ถ้ามาก็มาเส้น ริมโขงนะครับ ก็เจอวัด เป็นวัดเก่าแก่สวยงามมากนะครับ นี่ครับโบโบสถ์ รอบตัววัดนะครับ ครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นเป็นตัวโบสถ์นะครับทำ สวยงามมากนะครับ นี่ครับรอบวัด ตัวทางเข้าวัดก็นะครับ นี่ครับรอบโบสถ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดิน รอบโบสถ์รอบหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพระธาตุนะครับ ด้านหลัง อ่าเป็นวัดนะครับมีท่านนะครับ นี่ก็เป็น แม่ อ่าเรียก นี่ครับ ตัววัด แม่ธรณีนะครับตรงนี้ วัดก็มีแค่นี้นะครับ ไป น่าจะเป็น นี่นะครับ ไอโอ๊ตก็จะเดินทางเข้าตัวหนองคายนะครับจะไหว้ หลวงพ่อพระไสย นะครับเดินทางต่อครับ ก็มาอยู่ที่วัด หลวงพ่อพระไสย ในตัว จังหวัดหนองคายนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ